ของที่ระลึกนั้นนะครับ ก็มาจากชมรม นะฮะ ท่องเที่ยวชุมชนตำบลวันยาวนะครับโดยร้านสจแบนนะครับนี่ครับ เป็นไฮไลท์การเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ การท่องเที่ยวชุมชนตำบลวันยาว นะปลูกป่ากินหอยปล่อยปูดูเดี่ยวที่ตำบลวันยาวนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม นะ ครับจะเห็น ไฟแสงสี
เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเจนน้องเจน น้องเจนไม่ต้องล่วงลงไปนะ เจอครับเจอครับ น้องบ่ายสวัสดีจ้าเจอจ้า เย้ ทีมงาน เอาเหยื่อมาฝากตวงนะ เอาอยากลงแพถ่ายรูปหน่อยอยากลงแพ เย้ อยากลงแพ เชิญครับเชิญครับ รับ
เป็นไงบ้างครับอร่อยกันไหมฮะ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อยนะพี่น้องฮะ ครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แล้วได้สาธิตการรับประทานอาหารครับรับประทานหอย ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เลยครับ นี่เลยเอาชุดนี้เลย สาธิตนะครับสาธิต <laughs> อันนี้ก็คือ
อ่า อันนั่นนะ
บางคนเขาเรียกถ้าเป็นในเมืองเขาเรียกซีฟู้ด ถ้าเป็น
อ๋อ
แถวจันทบุรีเขาเรียกน้ำพริกเกลือ ครับเรียกได้สองแบบครับ
ครับนี่วิธีการ ดูท่านรองท่านรองหน่อยท่านรองจะชิมหอย
ดูท่านรองนะ
อันนี้ยกซดเลยนะครับ ไม่ต้องแกะยกซดเลยนะ
ยกสดหน่อย ยกสดโอ้ย โหตาค้างไปเหมือนดาวเห็นดาวและเดือน
เยี่ยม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 
เยี่ยมนะครับ
หวานครับหวานครับ
นี่เราจะมีเซตนะครับหอยนางรมตราดระยองส่วนมากนะฮะ ที่อื่นจะไม่ค่อยมีนะ
น้องส้มโออะไรน้องส้มโอ
ต้มยำหอยนางรม
อ้าวกฐินครับนี่ครับพรีเซนเตอร์นะจากเทศบาลตำบลวันยาวครับนี่ฮะ <laughs> น้ำจิ้มก็มีนะ
วางมือนะครับ
อาจารย์ โอเคขา ป่าแพนี้สาวๆเยอะ นะรู้ <laughs> รู้หมดนะ
ครับนี่ครับ
เอ
เดี๋ยวผู้ช่วยนี้จะสอน
้ย
นักท่องเที่ยวนะแกะหอยนางรมนะฮะ
เอาละครับเอาน้องแจ๋วเอาเลยณโอกาสนี้ขอเชิญน้องแจ๋วสด หันหน้าทางนี้ด้วยดิ <laughs> อ่ะ
ที่ถนัดยังไงครับ
หวานหวาน กูจะอาจารย์จันทาไม่เอาบ้างแล้วมาบอกว่าโอ้โห อมก็ได้ยังดีอมแล้วก็บ้วนทิ้ง
ระวังมือนะครับ
เนี่ยอาจารย์อยู่เทคนิคนะเกษียณแล้วเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์เกษียณแล้วเนาะกี่ปีแล้วอาจารย์3 ปีแล้ววะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับสวยงามมากสวยงามเหมือนคนแกะเลยนะครับ
แรกทีแรกก็แย่หน้า
เราจะ
กันนะครับเมื่อชาติก่อนเราทำบุญร่วมกันมาฮะชาตินี้เราก็เลยมาเจอกันที่แพ <laughs> โชคดีครับโชคดี ยาวครับ ประเทศไทยเบียร์นี่คือเขาสะบาปนะครับมีน้ำตกแล้วก็มาในยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะในปีพ.ศ. รักภักดีนะครับคิดว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นเป็นกบฏ
เชื่อเลยทุกท่านนะ ต้องมีความสนุกบ้างนะครับสำหรับวันทริปวันนี้นะ